ครับวันนี้ผมมาล้างรถนะครับด้วยน้ำยาซักผ้า SA8 หรือผงซักฟอกผสม LOC Liquid Organic Concentrate หลังจากซักผ้าแล้วนะครับ ก็ใช้ไม้ถูบ้านที่เลิกจากถูบ้านแล้วไม่ได้ใช้ถูบ้านแล้วนะครับ มาถูรถมาล้างรถมันก็จะไวขึ้น เพราะช่วงนี้มันหน้าฝน ล้างประเดี๋ยวฝนตกเลยอีกแล้วนะครับ ก็ใช้นี่ลูบเลย ไม้ถูพื้น ลูบมันก็จะมีคราบน้ำหน่อยนะครับ แต่รถผมสีขาวก็ไม่ต้องเช็ดอะไรมาก ไม่ค่อยเห็นคราบ แต่ตรงกระจกเนี่ยต้องเช็ดหน่อยเห็นไหมครับ มันจะมีคราบน้ำเราก็เช็ดไม่ให้มีคราบน้ำส่วนตัวรถมันเป็นสีขาว คราบน้ำก็เป็นสีขาวก็มองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วนะครับ เช็ดนิดหน่อย แต่ที่กระจกเนี่ยต้องเช็ดนะครับ มันเห็นชัด เวลาที่เราขับรถมันก็จะมองลำบาก เวลาที่หมาดแล้วเราก็เช็ดนะครับ อย่ารอให้มันแห้งมันก็จะเป็นคราบน้ำเห็นไหมครับ น้ำจากผงซักฟอก SA8 แล้วก็ Liquid Organic Concentrate หรือ LOC เยี่ยมไหมครับ เสร็จเร็วนะครับนี่ใช้เวลาล้าง 15 นาทีเรียบร้อย ปกติครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่านะครับ เป็นชั่วโมงอะกว่าจะเสร็จทั้งคัน อันนี้ก็ลดลงไป ลดเวลาลดแรงไปหลายเท่าเลยนะครับ 3-4 เท่านะครับผมก็ขอจบการ present การล้างรถด้วยผงซักฟอก SA8 และ LOC น้ำเหลือใช้จากการซักผ้า บางท่านก็กลัวว่ารถสีจะมีปัญหา ผมทำงี้มานี้ปีที่ 10 แล้วนะครับ 10 ปีกว่าแล้ว ครบ 10 ปีเมื่อตอนเดือนเมษายนนะครับ อันนี้ก็เดือนสิงหาจะกันยาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 16 สิงหาแล้ว 63 ก็สียังเอี่ยมอยู่นะครับ ยังไม่เป็นไรเลยนะครับ จบรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ